ธนาคารแตกแห่ผูกพร้อมเพย์รับ 10,000 แน่นธนาคาร พิการไม่ต้องผูกใช้บัญชีเดิม บัตรคนจนผูกก่อน 25 กันยายนนี้ 4 ช่องทางตรวจสอบผลได้ไม่ได้ ตารางวันโอนเงินพร้อมเพย์ธนาคารไหนก็ได้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ IT มีสาระช่องรายการข้อมูลข่าวสารที่ลงแต่เรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ไม่ลงอย่างเด็ดขาด ตามที่ผมได้พาดหัวข้อข่าวไป ตอนต้นคลิปที่ผมได้บอกไปว่าธนาคารแตกแห่ผูกพร้อมเพย์รับ 10,000 แน่นธนาคาร เนื่องจากตอนนี้นะครับผมมีประชาชนนะครับหลั่งไหล ไปที่ธนาคารเพื่อ แห่กันผูกพร้อมเพย์เพื่อรับเงิน 10,000 ซึ่งตอนนี้นะครับผมหลายๆธนาคารจะสังเกตดูนะครับว่าหน้าธนาคารจะมีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะครับและพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปต่างเนืองแน่นหรือไปรอคอยกันเนืองแน่นเลยนะครับผมหน้าธนาคารเพื่อผูกพร้อมเพย์สำหรับการรับเงิน 10,000 บาทนั้นนะครับตามหลักการที่รัฐได้กำหนดไว้ กลุ่มผู้พิการ ย้ำนะครับว่าใครที่กำลังรับฟังรับชมนี้นะครับสามารถไปบอกต่อให้กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องกันด้วยนะครับผมจะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องนะครับจะได้ไม่ต้องแห่กันไปธนาคารจนธนาคารแตกนะครับ ผู้พิการนะครับผมทุกกลุ่มทุกช่วงอายุนะครับย้ำว่าทุกกลุ่มทุกช่วงอายุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยๆนะครับเป็นเด็กหรือ ผู้สูงอายุหรือจะเป็นกลางคนนะครับผมทุกคนนะครับที่ลงทะเบียนกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วหรือเรียกกันง่ายๆว่ามีบัตรคนพิการแล้วนะครับผมจะได้เงินทุกคนครับได้เงินทุกคนครับบัญชีเดิมได้เงินผ่านธนาคารไหนก็จะได้ผ่านธนาคารนั้นไม่ต้องผูกพร้อมเพย์จะโอนให้อัตโนมัติบัญชีเดิมเหมือนกับที่ท่านได้เงินพิการทุกเดือนปกติครับดังนั้นนะครับผมคนพิการนะครับที่ผมได้กล่าวไปก็คือไม่ต้องมีพร้อมเพย์นะครับใช้บัญชีเดิมนะครับผมประมาณนี้คือไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องไปแออัดยัดปี๊บกันนะครับผมแล้วก็ไปทำให้ธนาคารเขาแตกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีหลายคนนะครับเดินทางไปที่ธนาคารหลากหลายธนาคารทำให้นะครับเนืองแน่นกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมกลุ่มคนพิการก็ไม่ต้องผูกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเคยได้รับเงินทุกเดือนนะครับช่วยเหลือนะครับประมาณวันที่8 9 10อะไรประมาณนี้นะครับผมได้วันไหน ตามก่อนเนี่ยก็คือใช้บัญชีเดิมเหมือนกันทุกอย่างไม่ต้องผูกพร้อมเพย์อะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องเดินทางไปธนาคารใดๆทั้งสิ้นนะครับผมส่วนคนมีบัตรคนจนนะครับผมคนมีบัตรคนจนที่ ไม่ใช่ผู้พิการจะต้องผูกนะครับย้ำว่าคนได้แค่บัตรคนจนแต่ไม่ใช่ผู้พิการต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับซึ่ง กลุ่มนี้นะครับผมก็อาจจะตรวจสอบก่อนก็ได้นะครับ ว่าท่านมีพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ธนาคารแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าบางทีไปแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะท่านเคยผูกไว้แล้ว ให้ลูกให้หลานนะครับ หรือจะตรวจสอบให้กับญาติพี่น้องของท่านก่อนก็ได้ โดยการเข้าไปที่บัญชีธนาคารสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารและมีแอปอยู่บนธนาคาร บนมือถือนะครับผมแอปธนาคารบนมือถือนะครับ เข้าไปตรวจสอบนะครับ โดยกดเลือกเมนูโอนเงินพร้อมเพย์ใส่เลขบัตรประชาชนสำหรับคนที่ท่านต้องการตรวจสอบ พอกดแล้วนะครับ มันขึ้นว่า จะโอนเงินให้ พร้อมเพย์หมายเลขนี้นะครับ และท่านก็ทำการลองโอนไปเลยครับ1 บาท ถ้าโอนได้แสดงว่ามีบัญชีพร้อมเพย์แล้วนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารแล้วนะครับผมรอเงินได้เลยครับ ถ้าเงินโอนมาก็ให้ไปติดต่อธนาคารเบิกเงินได้หรือบัตร ATM ที่ท่านมีอยู่ก็ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่โอนไม่ได้นะครับผม คนที่โอนไม่ได้ก็ให้ไปเปิดบัญชีใหม่ ซึ่งคนที่โอนไม่ได้จะค่อนข้างน้อย เพราะว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมาช่วงโควิด ก็ไปเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ถ้าโอนไม่ได้จริงๆ นั่นหมายความว่าท่าน บัญชีท่านนะครับ ไม่เดินบัญชีนะครับผมก็ทำให้ บัญชีนั้นปิดไปแล้วนะครับผมซึ่งกลุ่มนี้จะน้อยมาก ไม่ต้องแห่กันไปเหมือนกับทุกวันนี้นะครับผมที่เห็นเต็มไปหมดเลยครับ หน้าธนาคารนะครับ จนธนาคารแทบแตกนะครับผมและนะครับผมการตรวจสอบก็จะมีอยู่ 4 ช่องทางนะครับ ตรวจสอบว่าท่านได้หรือไม่ได้นะครับผมตามนี้ครับ การโอนเงินนะครับผมจะแบ่งรอบการโอนเงินนะครับ 25 กันยายน ให้กับกลุ่มผู้พิการทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กกลางคนสูงอายุนะครับ ให้ทุกคนที่ลงทะเบียนมีบัตรคนพิการเรียบร้อยแล้วให้ 25 กันยายนเลยครับ และนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายตัวที่ 13 นะครับผมเลข 0 จะโอนให้ 25 26 กันยายนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ดูเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายตัวที่ 13 นะครับ ที่มีเลข 1 เลข 2 เลข 3 จะโอนให้ 26 และ 27 ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายตัวที่ 13 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 จะโอนให้ 27 ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายตัวที่ 13 วันที่ 30 กันยายน จะโอนให้กับกลุ่มผู้ที่มีเลขบัตรตัวสุดท้ายเลข 8 และเลข 9 นะครับผม และนี่ก็คือ ตารางวันโอนเงินนะครับของกลุ่มบัตรคนจนและพิการ พิการจะได้ก่อนเลยครับคือ 25 ทุกคนทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ ขอให้มีบัตรผู้พิการท่านจะได้ก่อนเพื่อนเลยครับผมนะครับผมตามนี้นะครับ และนะครับผมกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์รัฐก็จะมีการโอนซ้ำให้อีก 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ภายใน 22 ตุลาคม ครั้งที่ 2 22 พฤศจิกายน ครั้งที่ 3 22 ธันวาคมนะครับ ถ้าเกินไปแล้วก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรวจสอบพร้อมเพย์ ให้พร้อมใช้งานพร้อมรับเงินได้เลยครับผมก็จะเป็นในส่วนของตารางวันโอนเงินนะครับ ตามกลุ่มเลขท้ายบัตรประชาชนตัวที่ 13 นะครับ ส่วนการตรวจสอบ ว่าท่านจะได้หรือไม่ได้ จะสามารถเปิดตรวจสอบให้ทุกท่านได้เข้าไปตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ หลากหลายช่องทาง และหนึ่งในช่องทางที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือแอปพลิเคชันรัฐจ่าย ย้ำอีกครั้งนะครับ ตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ ที่ทางโครงการนี้เขาได้ตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าง่ายที่สุดก็คือตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชันรัฐจ่าย ซึ่งตอนนี้ยังคงไม่มีให้โหลดนะครับผม เพราะว่าผมได้เข้าไปดูแล้วยังไม่มีให้โหลดนะครับ รอสักระยะหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณสัก 21 22 23 24 นะครับผมน่าจะมีให้ขึ้นแล้วแหละ เราก็เข้าไปตรวจสอบได้เลยครับว่า ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการนะครับ กดเข้าไปตรวจสอบแล้วมันจะขึ้นว่าอย่างไรนะครับผม แล้วก็ท่านมีสิทธิ์ได้หรือไม่ได้ ซึ่งจริงๆอ่ะมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า รัฐก็เหมือนกับ ทำแอปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อตรวจสอบให้ท่านได้มั่นใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับผมหรือยังไม่มีบัญชีธนาคารหรือตรวจสอบแล้วโอนไม่ได้เนี่ยก็ให้ท่านไปติดต่อได้ทุกธนาคารนะครับผมไปธนาคารที่สะดวกนะครับ แล้วก็ไม่เนืองแน่นมากนัก เพราะตอนนี้หลายคนเลยครับที่ไม่เข้าใจนะครับผมบางทีก็มีพร้อมเพย์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ชาวนาเกษตรกรนะครับผมบางทีไม่เข้าใจนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับผม ได้ข้อมูลข่าวสารปลอมกันมาเยอะนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจยังไงถ้าท่านอยากรู้เรื่องจริงนะครับ เป็นข่าวจริงก็กดติดตาม IT มีสาระกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้รับรู้ครบทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านนะครับผมซึ่งการตรวจสอบก็ให้ลูกให้หลานหรือตัวท่านเอง ถ้ามีแอปธนาคารนะครับ ลองโอนเงินนะครับผมให้คนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน กดไปที่พร้อมเพย์นะครับ กดไปที่พร้อมเพย์แล้วใส่เลขบัตรประชาชน ถ้าโอนได้แสดงว่า มี พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว รอรับเงินตามวันเวลาที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าโอนไม่ได้นะครับผมแสดงว่าท่านอาจจะไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ก็จะทำให้ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารกันมากนัก ในกลุ่มที่เคยมีแล้ว ส่วนคนที่ไม่มีจริงๆนะครับ ก็สามารถเดินทางไปได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับคนที่ต้องการเรื่องจริงนะครับ แต่หลายๆคนนะครับก็เคยคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเอ้ยมันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันไม่ได้มันนู่นนี่นั่น แสดงว่าท่านนะครับผมได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ใช่เรื่องจริงมายังไงก็ถ้าชอบเรื่องจริงก็กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เองครับง่ายๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ